บทที่ 25 เอเลียสกับซาโลเม่ หลังจากที่เข้าไปวุ่นวายในงานเลี้ยงแล้ว ถ้าเพียงแต่ทหารรักษาความสงบภายใน จะตรงไปยังสถานที่ที่เรารู้จักก่อนพระอาทิตย์ตกดินในบ่ายวันเดียวกัน พวกเขาก็จะพบกับคนที่กำลังตามหาอยู่อย่างไม่ต้องสงสัย กระท่อมน้อยหลังนั้นดูงดงาม สร้างอยู่ริมทะเลสาบตรงบริเวณที่สูงขึ้นไป เพื่อให้พ้นจากระดับน้ำที่สูงขึ้น ท่ามกลางกอไผ่ ต้นหมากและต้นมะพร้าวอันเขียวชอุ่ม ดอกไม้สีแดงเล็กๆ เช่นดอกเข็มและเฟื่องฟ้า เติบโตอยู่ตรงบริเวณด้านล่างของกำแพงหนาอันเก่าแก่ ที่สร้างจากก้อนหินที่ตัดจนแทบจะมองไม่เห็นว่าที่แท้จริงแล้วมันคือบันไดที่ทอดลงสู่ทะเลสาบ ส่วนตอนบนนั้นสร้างด้วยใบจากกับไม้เป็นท่อนๆที่ตรึงติดกันด้วยไม้ไผ่ที่ตีแผ่ออกไปเป็นเส้น และตกแต่งด้วยใบไม้ซึ่งได้รับพรแล้วในวันอาทิตย์แห่งปาล์ม รวมทั้งดอกไม้เทียมซึ่งทำจากเยื่อต้นอ้อจากประเทศจีน ต้นกระดังงาโผล่กิ่งก้านพ้นหน้าต่างซึ่งเปิดอยู่และส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว ตรงปลายยอดของหลังคามีพ่อไก่แม่ไก่ส่งเสียงขันเป็นครั้งคราว ในขณะที่ไก่ที่เหลือนั้นอยู่ปะปนกับพวกเป็ดไก่งวงกับนกพิราบเพื่อจัดการกับเมล็ดข้าวและข้าวโพดซึ่งกระจัดกระจายบนบริเวณลานบ้าน บนระเบียงไม้ไผ่นั้นสาวน้อยวัย17 ปีกำลังเย็บเสื้อเชิ้ตซึ่งทอโปร่งบางสีสดใสโดยใช้ประโยชน์จากแสงสว่างของกลางวัน เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ปุปะแต่สะอาดสะอ้านเรียบร้อย เสื้อของเธอก็เหมือนกับกระโปรงและผ้าถุงที่เต็มไปด้วยรอยปุปะ เครื่องตกแต่งทั้งหมดหรืออัญมณีทั้งหมดของเธอประกอบด้วยหวีเรียบทำด้วยกระ เพื่อใช้เก็บผมเรียบง่ายให้เข้าที่เข้าทางกับลูกประคำทำจากลูกปัดสีดำซึ่งห้อยคอลงมาทับตัวเสื้อ เธองดงามอ่อนช้อยเพราะความอ่อนเยาว์ ดวงตาสวยจมูกเล็กปากเล็กบาง ความกลมกลืนในรูปร่างหน้าตาของเธอกับการแสดงออกอันอ่อนหวานสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับเธอ แต่สิ่งที่ประกอบเป็นตัวเธอนั้นมิใช่ความงามที่ดึงดูดความสนใจผู้คนทันทีที่ได้พบเห็น เธอเปรียบได้กับมวลดอกไม้เล็กๆในท้องทุ่งที่ปราศจากสีสันและกลิ่นหอม ดอกไม้ซึ่งเราเหยียบย่ำโดยไม่เจตนา ส่วนความงามของเธอนั้นเปิดเผยให้เราเห็นเมื่อเราพิจารณาดูอย่างทนุถนอม เป็นดอกไม้ที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก ดอกไม้ที่หอมเย็น เธอจะมองออกไปยังทะเลสาบ ซึ่งมีน้ำปั่นป่วนเป็นครั้งคราว เธอจะหยุดงานที่ทำอยู่เพื่อเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ แต่เมื่อไม่ได้ยินเสียงใดเลย เธอก็จะกลับไปเริ่มต้นเย็บผ้าอีก พร้อมกับทอดถอนใจอย่างแผ่วเบา ใบหน้าของเธอสว่างขึ้น เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาหา เธอปล่อยงานเย็บทิ้งไว้และลุกขึ้นยืน เธอเอามือลูบรอยย่นบนกระโปรง และรอคอยอยู่ตรงบันไดไม้ไผ่เล็กๆด้วยรอยยิ้ม ฝูงนกพิราบบินฟู่ขึ้น เป็ดและไก่ร้องกระตาก เมื่อนายท้ายเรือซึ่งดูเงียบขรึมปรากฏตัวขึ้นมา มือถือฟืนกับกล้วยเครือหนึ่ง ซึ่งเขาเอามันวางลงตรงพื้นอย่างเงียบกริบ แล้วจึงหันไปทางหญิงสาว ปลาสร้อยยังดิ้นและฟาดหางของมันอยู่ เธอตรวจตราชายหนุ่มด้วยสายตากังวล แล้วจึงเอาปลาใส่ถัง ซึ่งมีน้ำอยู่เต็ม และกลับมาเย็บผ้าต่อไป นั่งอยู่ข้างๆนายท้ายหนุ่ม ซึ่งยังคงนั่งเงียบอยู่เช่นเดิม ฉันคิดว่าเธอจะกลับมาทางทะเลสาบซะอีก เอเลียส เธอเริ่มบทสนทนาขึ้นก่อน ไม่หรอก ผมทำไม่ได้ ซาโลเม่ เอเลียสตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ฝ่ายตำรวจมาค้นทะเลสาบอยู่ ส่วนบนเรือนั่นมีคนที่รู้จักผม โอ้ พระเจ้าช่วยด้วยเถอะ หญิงสาวพึมพำและมองไปที่เอเลียสด้วยความเป็นกังวล ความเงียบยืดยาวออกไปอีก นายท้ายเรือคนนั้นจ้องมองต้นไผ่ที่พัดโยกไปมาอย่างเงียบกริบ ใบแหลมปานฉมวกเสียดสีกัน สนุกมากไหม ซาโลเม่ถาม สนุก พวกเขาต่างหากล่ะที่สนุกกัน ชายหนุ่มตอบ เล่าให้ฟังสิคะ ว่าเธอไปทำอะไรมา ฟังจากปากเธอโดยตรง จะทำให้ฉันชอบใจมากทีเดียว เหมือนกับว่าฉันได้ไปกับพวกเธอทั้งหมดนะ พวกเขาไปตกปลา ร้องเพลง แล้วก็เล่นสนุกกัน เขาตอบอย่างใจลอย เมื่อไม่สามารถยับยั้งตนเองได้อีก ซาโลเม่จึงถามเขาด้วยสายตาและบอกกับเขาว่า เอเลียส ทำไมเธอดูเศร้าจัง เศร้าหรือ ฉันรู้จักเธอดีนะคะ หญิงสาวพูดขึ้น ชีวิตของเธอก็เศร้า เธอกลัวว่าพวกเขาจะหาตัวเธอพบเหรอคะ บางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกับเงามืดของรอยยิ้มผ่านริมฝีปากของชายหนุ่ม มีอะไรที่เธอยังขาดอยู่หรือเปล่า ฉันอาจจะขาดมิตรภาพจากเธอแล้วนะ เราไม่ได้เป็นคนจนเหมือนกันหรอกหรือ เอเลียสตอบ แล้วทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เอ้ย เธอก็บอกกับผมหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ ซาโลเม่ ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยพูด ซาโลเม่โน้มศีรษะของเธอต่ำลง และเย็บผ้าต่อไปอีก แล้วจึงถามขึ้นอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงที่พยายามไม่ให้เกิดความแตกต่างว่า มีคนไปด้วยกันหลายคนไหมคะ ก็มีพวกเขาไปหลายคน มีผู้หญิงมากไหม มาก แล้วพวกเธอเป็นใครกัน พวกผู้หญิงสวยกันไหมคะ ผมไม่รู้จักเขาทุกคนหรอกนะ มีอยู่คนหนึ่งที่มั่นหมายกับชายหนุ่มที่ร่ำรวยซึ่งเพิ่งเดินทางกลับมาจากยุโรป เอเลียสตอบด้วยน้ำเสียงที่เกือบจะไม่ทันสังเกตเห็น อ้อ บุตรสาวของกัปตันติอาโก้ผู้มั่งคั่ง มีคนบอกว่าเธอเป็นคนที่สวยมากใช่ไหม ใช่ สวยมาก แล้วก็ใจดีมากด้วย ชายหนุ่มตอบ พยายามกลบเสียงด้วยท่าทาง ซาโลเม่มองดูเขาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงก้มศีรษะลง ถ้าเพียงแต่เอเลียสไม่ได้มองดูหมู่เมฆ ซึ่งในยามอัสดงนั้นรวมตัวกันเป็นรูปร่าง เขาก็จะต้องเห็นอย่างแน่นอนว่า ซาโลเม่กำลังร้องไห้ หยาดน้ำตาสองหยดนั้นร่วงหล่นลงสู่ผ้าที่เธอกำลังเย็บ ครั้งนี้เป็นเขาที่ทำลายความเงียบลงด้วยการยืนขึ้นแล้วพูดว่า ลาก่อนซาโลเม่ พระอาทิตย์จากฟ้าไปแล้ว มันไม่เหมาะ เพราะว่าเพื่อนบ้านจะเอาไปพูดกันว่า กลางคืนเอาตัวผมมาอยู่ที่นี่ แต่นั่นทำไมเธอกำลังร้องไห้ล่ะฮะ เขาเปลี่ยนเสียงและขมวดคิ้ว อย่าได้ปฏิเสธ ว่าเธอไม่ได้ร้องไห้ ค่ะ เธอตอบยิ้มยิ้มในขณะที่ดวงตาเจิ่งนองไปด้วยน้ำตาอีกครั้ง มันเป็นเพราะความเศร้าของฉันมากเช่นกันนี่คะ เธอเศร้า เศร้าทำไมกัน เพื่อนที่ดีของผม เพราะในไม่ช้านี้ ฉันก็จะต้องจากบ้านหลังนี้ไป บ้านซึ่งฉันเกิดและเติบโตขึ้นมา ซาโลเม่ตอบพลางปาดน้ำตาทิ้งไป อ้าวเพราะเหตุอันใดหรือ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีที่ฉันอยู่ตามลำพัง ฉันจะไปอยู่กับญาติในมินโดโร อีกไม่นาน ฉันก็จะใช้หนี้ที่แม่ของฉันทิ้งไว้ตอนแม่ตาย งานฉลองประจำเมืองกำลังจะมาถึง และไก่กับไก่งวงของฉันได้รับการเลี้ยงดูจนอ้วน การจากบ้านเกิดและบ้านที่เติบโตขึ้นมานั้น เศร้ามากมายเกินกว่าการเจรจาจากร่างกายของตนไปครึ่งหนึ่ง บรรดาดอกไม้ สวนนกพิราบของฉัน เมื่อพายุมา น้ำท่วม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไปกับทะเลสาบ เอเลียส ครุ่นคิดอยู่ครู่ แล้วเขาก็เอื้อมมือไปกุมมือของเธอ สายตาของเขานั้นจ้องมองเธอเอาไว้ แล้วจึงเอ่ยถามว่า เธอได้ยินใครพูดไม่ดีเกี่ยวกับตัวเธออย่างนั้นหรือ ฮะ ไม่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเธอก็เลยเบื่อหน่าย ที่เป็นความเบื่อสำหรับผม และต้องการหลีกเลี่ยงผม ใช่อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ อย่าพูดอย่างนั้นเป็นอันขาด ถ้าเพียงแต่เพราะฉันเหนื่อยหน่ายต่อมิตรภาพของคุณเท่านั้น เธอขัดขึ้น พระเจ้าช่วย ฉันมีชีวิตอยู่ทั้งวันและคืน คิดถึงเวลาในตอนบ่าย ซึ่งคุณจะมาหาในตอนที่ฉันยังไม่รู้จักคุณ เมื่อครั้งที่แม่ผู้น่าสงสารของฉันยังมีชีวิตอยู่ เวลาเช้าและเย็นเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างให้ เวลาเช้า เพราะฉันจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและสะท้อนแสงของมัน ผิวน้ำในทะเลสาบ ซึ่งห้วงลึกลงไป มีร่างของพ่อฉันนอนพักนิรันดร เพราะฉันจะได้เห็นดอกไม้สดสวยของฉัน ใบของมันที่เหี่ยวเฉาในวันก่อนหน้านั้น ฟื้นกลับมาเขียวขจีอีก นกพิราบและไก่ก็จะทักทายฉันอย่างมีความสุข ราวกับจะกล่าวอรุณสวัสดิ์ด้วย ฉันรักเวลาเช้า เพราะว่าหลังจากที่ปัดกวาดกระท่อมแล้ว ฉันก็จะไปกับเรือลำเล็กของฉัน เพื่อไปขายอาหารให้กับคน หรือผู้ที่จะให้ปลาหรือของที่เหลือติดแหของตน ฉันรักเวลาเย็นที่ให้เวลานอนกับฉัน ปล่อยให้ฉันฝันอย่างเงียบๆ อยู่ใต้ต้นไผ่ เหล่านี้กับเสียงดนตรีจากใบไผ่ ทำให้ฉันลืมความเป็นจริง เพราะเวลากลางคืนจะนำแม่ของฉันกลับคืนมา ซึ่งการพนันได้แยกท่านออกจากฉันไปในเวลากลางวัน นับตั้งแต่ฉันได้พบเธอ เวลาเช้าและเวลาบ่ายได้สูญเสียมนต์เสน่ห์ของมันไป และเวลาบ่ายเท่านั้นที่สวยสดงดงามสำหรับฉัน ในบางครั้งฉันเฝ้าคิดว่าเวลาเช้านั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ชื่นชมกับความงดงามของเวลาบ่าย และเวลาค่ำให้กับความฝันและความสุขที่ได้จากความทรงจำกับความรู้สึกที่ถูกปลุกให้ตื่น ถ้าเพียงแต่มันเป็นการเลือกของฉันที่จะใช้ชีวิตที่ตนเองมีอยู่ตลอดชั่วนิรันดร พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้ว่าฉันมีความสุขในสิ่งที่ฉันมีอยู่ ฉันไม่ต้องการสิ่งใดนอกเหนือไปจากสุขภาพที่ดีเพื่อการทำงาน ฉันไม่ริษยาผู้หญิงร่ำรวยมั่งคั่งอย่างพวกเขา แต่อะไรล่ะ ไม่มีอะไร ฉันไม่ริษยาพวกเขาเลย เพราะฉันมีมิตรภาพจากคุณ ซาโลเม่ ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง เธอรู้จักอดีตอันแสนโหดเหี้ยมของผมนะ และเธอก็รู้ว่าเคราะห์ของผมไม่ได้มาจากการกระทำของตัวเอง ถ้าไม่ใช่เคราะห์กรรมอันนั้น ซึ่งทำให้ผมคิดอย่างขมขื่นอยู่บ่อยๆ ถึงความรักที่มีต่อพ่อแม่ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ลูกๆของผมต้องทรมานเหมือนกับน้องสาวของผม กับตัวผมที่ตัวเองและน้องต้องประสบอยู่ และตัวผมเองก็ยังคงทรมานอยู่จนบัดนี้ หลายๆเดือนก่อน เธอก็คงจะเป็นภรรยาของผมในสายตาของพระผู้เป็นเจ้าไปแล้ว และวันนี้เราควรจะมีชีวิตอยู่ในป่าลึกและห่างไกลจากผู้คน หากแต่เป็นเพราะความรักหนึ่งเดียวนี่แหละสำหรับครอบครัวในอนาคต ผมได้สาบานเอาไว้แล้วว่า จะต้องลบล้างเคราะห์กรรมของตนเองที่มีจากพ่อถึงลูกที่เรารับสืบทอดกันมา และมันจำเป็นจะต้องเป็นไปแบบนี้ด้วย เพราะทั้งเธอและผมไม่ต้องการได้ยินลูกๆของเราสาปแช่งความรักของเราที่มีแต่ความทุกข์ที่เป็นมรดกของพวกเขา เธอทำดีแล้วนะ ที่จะไปอยู่บ้านญาติของเธอนั่นนะขอให้ลืมซะเถอะ ลืมความรักอันโง่เขลาและไร้ประโยชน์ซะเถิดนะ บางทีเธออาจจะได้พบใครคนหนึ่งที่ไม่เหมือนผมที่นั่นก็ได้ เอเลียส หญิงสาวพูดขึ้นอย่างตำหนิ เธอเข้าใจผมผิดนะ ผมพูดกับเธอเหมือนกับพี่ที่ควรพูดกับน้องสาวของตนเอง ถ้าเพียงแต่เธอจะยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น คำพูดของผม จะไม่บ่นว่าเกี่ยวกับตัวเธอเลยแม้แต่เรื่องเดียว แม้แต่ในความคิดก็ไม่มี แล้วผมจะทำร้ายเธอด้วยการตำหนิได้อย่างไรกัน โปรดเชื่อผมเถอะ ขอให้ไปอยู่ที่บ้านของญาติ แล้วก็ลืมผมซะเถอะ เมื่อเธอลืมผมไปแล้ว ผมก็คงจะโชคร้ายน้อยลงอีก อยู่ที่นี่ เธอไม่มีใครนอกจากผม และเมื่อถึงวันที่ผมต้องตกอยู่ในกำมือของผู้ที่จะประหารผม เธอก็จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพังและเดียวดายไปจนตลอดชีวิต ถ้ามีคนรู้ว่าเธอเป็นเพื่อนของเอเลียส ขอให้ตักตวงผลประโยชน์จากความอ่อนเยาว์และความงดงามของตัวเอง เพื่อเสาะหาคู่ชีวิตที่ดีเหมาะสม เธอไม่เคยรู้ว่าการมีชีวิตอยู่ตามลำพังนั้นเป็นยังไง การอยู่ตามลำพังท่ามกลางมนุษยชาติเป็นยังไงบ้าง ฉันหวังว่า คุณจะอยู่กับฉัน โธ่ เอลิสตอบพร้อมกับสั่นศีรษะ มันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งวันนี้ด้วยแล้ว ผมยังไม่พบสิ่งที่ผมต้องตามหาที่นี่เลย เป็นไปไม่ได้ วันนี้ ผมสูญเสียอิสรภาพของตนเองไปแล้ว และเอเรียสก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ผมไม่ได้ขอให้เขาช่วยชีวิตผมเลย ผมไม่รู้สึกเป็นบุญคุณกับสิ่งที่เขาทำไป แต่สำหรับความรู้สึกที่บันดาลใจเขา ผมจึงควรชดใช้บุญคุณนั้น สำหรับเรื่องที่เหลืออยู่ ไม่ว่าจะ ที่มินโดโรหรือที่อื่นๆ อดีตก็จะอยู่ที่นั่นเสมอ อดีตก็ยังคงอยู่ตลอดไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เอาละค่ะ ซาโลเม่กล่าวกับเขา มองดูเขาด้วยความรักใคร่ อย่างน้อยที่สุด เมื่อฉันจากไปแล้ว ขอให้มาอยู่ที่นี่ อยู่ในบ้านหลังนี้ มันจะช่วยคุณให้นึกถึงฉัน ในขณะที่ฉันอยู่ไกลแบบนั้น ฉัน ก็จะไม่คิดว่าบ้านหลังเล็กๆของฉันถูกลมพายุหรือคลื่นพัดหายไป เมื่อความนึกคิดของฉันย้อนกลับไปยังชายฝั่งเหล่านั้น ความทรงจำเกี่ยวกับตัวคุณและบ้านหลังนี้ของฉันก็จะผสมผสานเข้าด้วยกัน นอนที่นี่ที่ฉันเคยนอนและเคยฝัน มันก็จะเป็นเสมือนว่าตัวฉันเองยังอยู่ที่นี่กับคุณ เสมือนว่าฉันยังอยู่ข้างตัวคุณ โอ้ เอเลียสร้องขึ้น แขนหลุดตกลงไปด้วยความสิ้นหวัง เธอจะต้องทำให้ผมลืม ดวงตาโชติช่วงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงผละตัวออกจากอ้อมกอดของหญิงสาว เขาวิ่งไปจนกระทั่งหายไปกับเงามืดของหมู่ไม้ ซาโลเม่มองตามเขาไป ยังคงนั่งนิ่งและฟังเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆจางหายไป จบ บทที่ 25 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ